เอาสวัสดีครับมาดู วิธีการตัดรองทรงสูงนะครับโดยอาจารย์ชวีนะครับ เจ้าของร้านปานช้างซาลอนนะครับจะตัดรองทรงสูงให้เพื่อนๆได้ชมกัน มาดูครับวิธีการขึ้นทรงนะ รองทรงสูงไถไม่ขาวนะเห็นไหม บรรยากาศดีครับวันนี้ตัดผมริมน้ำ ทุกวันเสาร์นะที่วัดหนองใหญ่นะ พี่น้องประชาชนครับอยากจะมาตัดผมฟรีก็เรียนเชิญเลย ตัดกับลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ ครับ จะขึ้นทรงด้วยหวีหรือว่าจะขึ้นทรงด้วยรองฟันก็ได้นะไม่ใช่ปัญหานะ เดี๋ยวเอารองฟันเบอร์ 1.5มาดิ เดี๋ยว ขึ้นทรงให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะ หาวิธีสอนง่ายๆนะ สอนทางด่วนนะ เอาลุยเลย ใช้รองฟันเบอร์1.5นะ ความยาวจะได้ไม่เกิน 4.5 มิลลิเมตรนะครับ ช่างชวีก็งัดเอางัดเอาเลย มันต้องเลี้ยวแล้วงัดออกนิดนึง หวีล็อกไว้สิคะ ไถ ช้าๆไม่ต้องรีบ นั่นแหละ ตรงนี้เดี๋ยว slope ขึ้นใหม่ มันเป็นหลุมเลยเนี่ย ไถ ค่อยๆเผยขึ้นอย่างเงี้ยค่อยๆเผยขึ้นอย่างเงี้ยเอาหวีล็อกไว้ข้างบนเอาหวีล็อกไว้ค่อยๆเผย หวีล็อกไว้สูงๆอย่าลงมาหวีล็อกไว้แค่นี้ แล้วก็ไถลองฟัน ขึ้นไปเผยขึ้นไปอย่างเงี้ย โอเคไหม เผยไปเงี้ย ช้าๆนั่นแหละ ดีนั่นแหละ นั่นแหละ ค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมา ขอดูนะ นั่นแหละ ดี อ้าวพอ นั่นแหละอ่ะ ทีนี้ก็เบอร์หนึ่งมาย้ำข้างล่างพี่ มาเบอร์หนึ่งมา
หนึ่งไม่มี
เบอร์หนึ่ง
เพราะเบอร์หนึ่งไม่มีใช้
หวีอย่างเดียว
สุดสุด
ถอยสุดก็ได้ตวัดขึ้นไป ตวัดเลยข้างล่าง นั่นแหละ ดี นั่นแหละ เดินมาเดินมา สุดขมับนั่นแหละ นั่นแหละ
ผ่านอะไร
หวีพี่หวีทีนี้ก็หวีเก็บรายละเอียดเลยพี่ ฟันศูนย์นะหวี ปัดเลี่ยนปัดไปฟันศูนย์เก็บขอบเก็บเบียมออก ขอบยังไม่ออกเลยพี่เอาใหม่ นอนหวีปาดออก นอนหวี หนึ่งแนบสองยกสามรอยจำได้ไหม พี่ป้อมไปโชว์ให้ดูเลยดิยืนขึ้น ยืนขึ้นเอาโชว์ให้ดูดิ จับปัตเตอร์เลียนพี่จับเลย จับ พี่หวีหยุดจับปัตเตอร์เลียนโชว์ให้ดูดิ ตัดยังไง หวีถูก
ต้องเอาหวีแต่งไหมอันนี้มันไม่แต่ง
ไม่ต้องไม่ต้องหวีธรรมดาเนี่ย เอาใหม่ ปาดใหม่หนึ่งแนบ ไถยาวๆยาวๆ ไถยาวๆ เอาใหม่หวีนี้ มันไม่กล้าไถหนึ่งอะไร หนึ่งแนบ สองยก สามรอย พลิกหวีลงมาใช่ไหมเอาใหม่ พลิกลงเอาไป พอเข้าใจ ไปลุยพอพี่ป้อมถอยมา พอได้ แบ่งๆกันได้สวย นั่นแหละ ทีอย่างนี้แล้วทำได้ มันจำไม่ได้มันลืมใช่ไหม บอกว่าอย่าแก่อย่าแก่
ไม่ได้แก่
นะ เออนั่นแหละเอา ตรงนี้สำคัญมากนะเหลี่ยมตรงเนี้ย ต้องใช้หวีในการเก็บนะไม่ใช่รองฟันนะ รองฟันตัดไม่หมดมันไม่เนียนไม่สวย มันสู้หวีไม่ได้ เออนั่นแหละ ตัดไป นั่นแหละ ใช้ปลายหวีเก็บมันตัวเนี้ยเออนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ ดี
อาจารย์ก็ ตรงขอบขอบนี้ทำไง
ดี อะไรนะ
ก็จะแก้ขอบทำมันเป็นขอบ
ก็นอนหวีไงพี่
ฮะเนี่ย
นี่ไงก็นอนหวีไงนอนหวีปาดนอนหวีแล้วปาดค่อยๆปาดเอา ค่อยๆปาดขึ้นไป พอพี่ป้อมว่างๆไปยกกับข้าวช่วยเข้าไปนู่น เอานู่นนะ ไป
ที่ไหนอะ นี่ไงพรุนมันนั่นไง
ยกขึ้นมา
รถรุน
เออ นั่นแหละ นั่นแหละดี ดี เออ ดีนั่นแหละ มา เก็บรายละเอียดครับเสร็จแล้วก็ซอยเลยครับ ไม่ยาก ลองสูง ไถนวลกลืนเป็นธรรมชาติไม่ขาวนะ มาดูนะครับวิธีการซอย นะครับ ซอย ซอยผม เน้นสั้นๆหน่อยครับ2 นิ้วอ่ะพี่ เหลือแค่2 นิ้วพอเน้นสั้นหน่อยมันร้อนช่วงนี้ สระผมจะได้แห้งไวๆนั่นแหละตัดไปเลย ไปคุยลูกค้านะว่าจะออกกี่นิ้วให้มันเหลือเท่าไหร่เหลือ2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้ว บางคนก็ชอบยาวบางคนก็ชอบสั้น ชอบเปรี้ยวหวานเค็มไม่เหมือนกันไปคุยกันเอาเอง นะตรงนี้ต้องไปคุยกับลูกค้า ไม่ใช่ไปตัดตามที่ช่างใหญ่สอนไม่ใช่นะ ไปลดหลั่นเอาครับไปบวกไปลบเอา ครับ ข้างหน้าเดี๋ยวซอยหน่อยนิดนึงอยู่นิดนึงซิกแซกเข้าไปเลยพี่ deep parting เลย นั่นแหละ ส่วนกรรไกรสอดเข้าไปเลยกรรไกรเงียบเงียบเงียบตรงนี้เลยหวีไม่ต้อง นั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยม อยากจะตัดผมกับช่างชวีนะครับหรืออาจารย์ชวี ไป ตัดกับเขาได้ที่ร้านนะครับปันช้างซาลอนครับอยู่ ซอยแจ้งวัฒนะ14นะ หมู่บ้านชวนชื่นนะครับอยู่ซ้ายมือ บ้านคนรวยได้แถวนั้นนะครับขอเบอร์ช่างชวีได้นะครับโทรหาช่างใหญ่เลย ลูกศิษย์ช่างใหญ่เองนะครับ อยู่นานๆอายุ59 ปีก็ให้เป็นอาจารย์แล้วตอนนี้ให้สอนรุ่นน้อง ให้สอนลูกศิษย์ช่างใหญ่ด้วย นะ ดีนะมาเรียนตอนอายุยังน้อยอยู่ครับ อายุแค่59ถ้ามาเรียนตอนอายุ70อ่ะช่างใหญ่ไล่กลับบ้านอย่างเดียวเลย ไม่ต้องโทรมานะคนอายุ70อ่ะให้นอนอยู่บ้าน อยู่กับต้นไม้อยู่กับลูกกับหลานอย่าโทรมานะ ครับ ครับเนี่ยอายุ61ค้อนมองค้อนเลยเนี่ยช่างป้อม61นะมองค้อนมาเลย70แล้วจะมาทำอะไร65 70นอนอยู่บ้าน ลูกหลานก็ให้พักผ่อนแล้ว แต่ก็หากิจกรรมทำปลูกต้นไม้รดต้นน้ำต้นไม้ไป ใช่ไหมช่างชวี
ค่ะ
จะได้ไม่เหงาช่างชวีไหวตัวทันนะ ดีนะเนี่ย ไม่งั้นนะอยู่กับต้นไม้ ข้างหน้าเดี๋ยวเซ็ก deep parting ก่อนหน่อยนะข้างหน้ามันยาวไป นะ ซิกแซกเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละเอาออกนิดนึง นั่นแหละ บรรยากาศดี นั่นแหละ ตัดไป ไม่ต้องสับบางนะเนื่องจากอะไร ผมลูกค้าบางนะครับ ถ้าสับบางก็เหลือแต่หนังหัวแล้วตัวนี้ ซอยเข้ารูปเข้าทรงก็พอ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเข้ามา 0819856234 อีกเบอร์ครับ 062-548-3999 นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย